นี่เป็นด็อกเตอร์ครับผม
สวัสดีพี่น้องเมืองเชียงแสน บางทีเวลาเขาอู้แล้วเนี่ย บางทีคนเมืองเชียงแสนอาจจะฟังว่ามันทะแม่งทะแม่ง มันแปลงออกไป ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า เมื่อสองร้อยแปดสิบ สองร้อยกับอีกแปดปีที่แล้วที่เมืองเชียงแสนที่ท่านเนี่ย พ่อแม่เขาเคยอยู่ โคตรเงาเราตระกูลของเขาเนี่ยเป็นคนไทยยวนเชียงแสน ที่อยู่ใน ในเมืองเนี่ย แต่ ลูกหลานทั้งหลายที่อยู่ที่นี้เนี่ยที่นุ่งสิ้นติดจกมาทั้งหลายแล้วที่ยืนอยู่นี้เนี่ย เป็นลูกหลานของคนของคนเมืองเชียงแสนดั้งเดิม ตั้งแต่สองร้อยแปดปีที่แล้ว ถึงวันนี้เนี่ยเราได้ข่าวจากพี่น้องเชียงแสนปัจจุบัน เปิ้นว่าก็จะจัดงานเฉลิมฉลอง เจ็ดร้อยห้าสิบปีของการตั้งเมืองเชียงราย ในขณะนั้นพวกเขาก็ยังเป็นชาวบ้านน่ะเป็นชาวไร่ชาวนาทำมาหากินอยู่ตามแม่น้ำโขงอยู่ตามในเมืองอยู่นี่นะ พอมาปี สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด อ่า เมืองเชียงแสนเนี่ยก็ถูกพม่า เข้ามายึดครองเอาไว้ รัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็เลยให้กองทัพ ห้าแห่งเข้ามาช่วยกันไล่พม่าออกจากเมืองเชียงแสน กาเม กองทัพจากเจ้านุเวียงจันทร์จากกองทัพเมืองลำปางกองทัพพระเจ้ากาวิละ กองทัพของเจ้าเมืองน่าน และก็ของทัพของเมืองหลวงก็มาช่วยกันไล่พม่าตามตรงนี้กับแผงเมืองที่ล่มระเนระนาดไปเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าฝีมือของคนไทยเอา กองทัพไทยช่วยกันไล่พม่าออกไป พอไล่พม่าออกไปแล้วบ่อยากให้พม่ามาอาศัยเมืองเชียงแสนเป็นที่อยู่ ซ่องสุมผู้คนอีก ก็เลยฮื้อเผาเมืองเชียงแสนบ้านพ่อบ้านแม่บ้านโคตรของเขาที่เนี้ย เสียหายบ่เป็นที่อยู่ที่อาศัย กำแพงเมืองทุกเลิก ทหารไทยก็เลยคัด ชาวบ้านพวกเขาเนี่ย ที่หญิงชะกันชายชะกันได้ ได้หลายหมื่นได้ สองหมื่นสามพัน คน เสร็จแล้ว ส่วนละอ่อน ที่เป็นภาระในการที่ จะเดิน แยกย้ายออกไปที่อื่นนะบ่ได้ก็เลย รอคือไปเล่นน้ำที่หนองลม แล้วก็ทดแม่น้ำโขงเนี่ยเข้าไป จมละอ่อนเด็กๆตายหมด พ่อแม่ที่ของเฮาที่ก้อยเปี้ยเสียขา เป็นภาระในการเดินทางแยกย้ายไปอยู่ที่อื่น เปิดกระลอคือลงเนี่ยแม่น้ำโขงเนี่ยใส่เรือ ล่องไปกลางแม่น้ำโขงไปถึงตีเลิกพอก็คว่ำลง พ่อแม่พี่น้องของเขาตายหมดก็เหลือแต่ สองหมื่นสามพัน คนก็แบ่งให้ไปอยู่ลาวห้อง แบ่งไปอยู่ที่เมืองเชียงเงินลาวแบ่งให้ไปกับพระเจ้ากาวิระไปอยู่ที่เมืองเชียงใหม่ ที่อำเภอสารพี ที่อำเภอแม่แจ่มในขอดูลูกหลานแม่แจ่มได้ด้วยหลงย่างออกมาตั้งหน้าน้อยหนึ่ง อ่า อ่า อ้าวกลับเข้าไป อ่าลูกหลานของเขาเองบางคน เออเอาไปใจลูกหลานและพ่อแม่ของเขาบางคนบรรพบุรุษคนเงาเขาเนี่ย ก็ ตัวกองทัพ จากเมืองหลวงเนี่ย ไปลงไปสู่ทางใต้ไปอยู่เมืองราชบุรี แต่ขณะที่ ผ่านเสาไห้ พี่น้องของเขาจากเมืองเชียงแสน ก็ขออยู่ที่ลุ่มแม่น้ำป่าสักก็ทั้งทำมาหากินกันอยู่ที่อำเภอเสาไห้ ขอเออไหนลูกหลานของคนเสาไห้นั้นเอาออกมาเออเนี่ยลูกหลานคนเชียงแสนนั้นเด้อ ที่เหลือ ที่เหลือนั่นไปอยู่ราชบุรี พ่อแม่โคตรเงาเขาเนี่ยก็เป็นคนเมืองเชียงแสนนั่งเดิม ก็สืบลูกสืบหลานมาเดี๋ยวนี้มีคนอยู่ประมาณแสนกว่าคนในจังหวัดราชบุรีเป็นคนยวน อ่ะขอดูลูกหลานคนไทยยวนราชบุรีสิอ่าอ่า คราวนี้อีกส่วนหนึ่งที่ไปอยู่เชียงใหม่ นี่นี่แม่แจ่มบอกแล้วเนาะ คราวนี้ไปอยู่ที่อำเภอ อ่าที่จังหวัดแพร่ ไปอยู่ที่แพร่นะไปอยู่ที่อำเภอหลอง ลูกหลานอำเภอหลองไหนดูหน้าลูกหลานอำเภอหลองน้อยดูอันไหนออกเออ เออ แล้วนี่แล้วนี่แม่แจ่มเนาะ เพื่อเป็นการรวบรัดบอกให้พวกท่านผู้มีเกียรติได้เสียเวลา หลังจากที่เขาไปอยู่ไกลแล้ว ภูมิปัญญาของคนเมืองเชียงแสนดั้งเดิม อันหนึ่งที่อวดชาวบ้านได้อวดชาวโลกได้ ก็คือศิลปะภูมิปัญญาในการต่อผ้าด้วยวิธีจก ซึ่งเขาฮ้องว่าผ้าซิ่นตีนจก แต่ละแห่งลูกหลานคนยวนของเขาที่ไปอยู่นั่น ก็ เหียนแบบต่อผ้าซื้อกันมา มันมีเหมือนกัน อยู่อย่างหนึ่งผ้าซิ่นตีนจกของไทยยวนอยู่ในประเทศไทยตามที่กรมที่ฮาวานั่นน่ะ ผ้าซิ่นของคน ไทยยวน ที่แม่แจ่มลูกหลานแม่แจ่มนั่น ที่เราดูเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยเป็นซิ่นของแม่แจ่ม เอกลักษณ์ของซิ่นแม่แจ่ม อ่าจะเป็นพื้น ลายจกเนี่ย จะจกด้วยสีเหลืองเป็นส่วนใหญ่ แต่แซมด้วยสีขาวตั้งไหน แล้วโครงสร้างอีกอันหนึ่งปลายตีน หรือเชิงผ้าซิ่นนั่นน่ะจะบ่มีเล็บ จะปล่อยเป็นผ้าพื้นลงไปแดงๆเฉยๆบ่มีเล็บเดี๋ยวที่อื่นจะมี นะ ส่วนของ ซิ่นของ จังหวัดแพร่ที่อำเภอลอง จกค่ายกันกับ แม่แจ่ม แต่ว่า จะจกด้วย สีเหลือง แต่แซมด้วยสีแดง เพราะนั้นแตกต่างกันละสองคนไตยวนสองอย่างเนี่ยผ้าซิ่นแตกต่างกัน เนี่ยจะดูแต่แถบเนี่ยตังในลายเนี่ยจะมีสีแดงผสมกับสีเหลืองแต่สีเหลืองเป็นพื้น แต่แม่แจ่มนี่สีเหลืองเป็นพื้นแต่แซมด้วยสีขาว อันนี้หมด ตังนี้แล้วเนาะ เอา พอมาตังนี้เนี่ย พอมาถึงราชบุรีเนี่ย ราชบุรีเนี่ยลักษณะของผ้าซิ่นตีนจกราชบุรีเนี่ย ถ้าพอใจลักษณะที่เขาจะบอกต่อไปนี้อย่าไปซื้อ แต่ใครจะบอกว่าเป็นพระจกราชบุรีแล้วนะ ถ้าบอกมีลักษณะอย่างนี้อย่าไปซื้อบ่ใจ พระจกราชบุรีนั่นน่ะจะจกด้วยพื้นสีแดง แซมด้วยสีดำตั้งใน แต่ฉายผ้าซิ่นจะมีเล็บเหลือง อ่าเล็บเหลืองไอ้หนูเธอบอกว่านะเนี่ย ตัดเนี่ยนะจะเป็นสีเหลืองดูเนี่ยทุกคนเส้นทุกผืนจะมีสีเหลือง แต่ของแม่แจ่มก็ดีของ อำเภอลองก็ดีนะจะบ่มีเล็บ เพราะนั่นลักษณะแตกต่าง ส่วน ของสระบุรีนั่น เป็นคนไตยวนที่ไปอยู่ด้วยกัน แต่ต่างจังหวัด วัฒนธรรมในการต่อก็เลียนแบบใกล้เคียงกันคือ จะต่อด้วยลักษณะเป็นสีแดง แล้วก็ เนี่ยฉายไว้มีชายผ้าเนี่ยและมีเล็บเหลืองเหมือนกัน แต่ว่าจะจกด้วยลวดลายห่างๆอันนี้ก็เป็นลักษณะของ จังหวัด สระบุรีเสาไห้ แต่อันนึง ระหว่างเต พระจกทั้งแม่แจ่มพระจกทั้งอำเภอลอง จกทั้งเสาไห้จกทั้งบ้านคูบัวเนี่ยคือที่ราชบุรีนั่นลายที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุด ทุกผืนต้องมี นั่นคือจกด้วยลายลักษณ์ เปิดห้องว่านกกู้กินน้ำห่วมเต้า นกสองตัว มากินน้ำ น้ำเต้าเดียวกันคือตัดกลางนกสองตัวน่าจะมีน้ำเต้าลง แต่น้ำไอ้นกนั่นน่าจะเป็นนกพ่องเป็นหงส์พ่องก็ถือว่าเป็นนก เหมือนกันหมดเลยทั้งแม่แจ่มทั้ง จังหวัด อุตรดิตถ์ทั้งสระบุรีราชบุรีอันนี้ก็เป็นลักษณะของผ้าสิ้นโดยทั่วไป หมดเรื่องผ้าสิ้นเล่าเขาขอเล่าความในใจอีกนิดเดียวเพราะคือสัญญากับเปิ้นว่าจะอู้เพียงสิบนาทีแต่นี่ไม่เกิน เขาดีใจหลาย เพราะว่าเขา ได้มาเชียงแสนเนี่ยเป็นเวลาเกือบสามสิบกว่าปีเกือบทุกปีมาทุกปีมาร่วมงานประเพณี พอมาหันกำแพงเมืองหันอย่างพวกนี้เขาก็รู้สึกว่านึกถึงโคนเงาของเขาที่เคยอยู่ โคนเงาเขาเนี่ยย่างไปจากเชียงแสนไปสู่ราชบุรีเนี่ยพันกว่ากิโล แล้วเขาก็ได้กลับเข้ามาเนี่ยก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ ที่ดีแล้วก็ เพราะฉะนั้นเขาก็ ป๋าพวกน้องๆถือว่าคนที่อยู่ในเนี้ยอายุอ่อนกว่าเขาทั้งนั้นแหละ ป๋าฮือเขามาหู้จักถิ่นกำเนิดของโคตรเงา เพราะว่าใครก็ตามที่ อับอายในโคตรของตัวเอง บอกกล้าแสดงออกด้วยการนุ่งผ้าสิ้นซึ่งเป็นภูมิปัญญาของตัวเองเนี่ย ถือว่าคนนั้นเป็นคนลืมกำพืช